พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2567 เวลา 17:19 น. วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระลานพระราชวังดุสิต ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิพย์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรีซึ่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระปิยมหาราชอันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยรัฐบาลจะประกาศให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการส่งผลให้ประเทศชาติมีความเจริญรุดหน้าในทุกด้านทัดเทียมนานาอารยประเทศเช่นด้านการต่างประเทศการคมนาคมด้านการสาธารณูปโภคการสาธารณสุขการทหารและตำรวจและด้านเศรษฐกิจ
เวลา 17:37 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุกุมารมารสีพระอัครราชเทวีและพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวัติรดา ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเมื่อพระสงฆ์57 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลทันมาศ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมแล้วทรงศีลจากนั้นพระธรรมวชิโรดมเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องนาถกรณธรรมกถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแล้วทรงทอดผ้าไตร18 ไตรจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงทอดผ้าไตรเที่ยวละ20 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ2 เที่ยวก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2396 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับสมเด็จพระเทพสิรินธราบรมราชินีทรงได้รับการกราบบังคมทูลเชิญขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อจากสมเด็จพระบรมราชชนกนาถเมื่อปี 2411 ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศในหลายด้านเช่นการเลิกทาสทรงดำเนินการด้วยความรอบคอบรวมเวลากว่า 30 ปีจึงสำเร็จโดยไม่มีความขัดแย้งรุนแรงดังที่เกิดขึ้นในบางประเทศด้านการปกครองทรงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคให้เหมาะสมกับยุคสมัยหลายประการให้สอดคล้องกับความเป็นไปของโลกเพื่อให้ประเทศชาติรอดพ้นจากการตกเป็นประเทศอาณานิคมของชาติตะวันตกและด้านการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนขึ้นหลายแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 ทรงครองสิริราชสมบัติ 42 ปีอันหนึ่งระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณ ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวังด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังป้อมพระจุลจอมเกล้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการในการวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชซึ่งตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ป้อมพระจุลจอมเกล้าเป็นป้อมปราการทางน้ำสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อป้องกันการลุกรานจากข้าศึกติดตั้งปืนใหญ่อาร์มสตรองหรือปืนเสือหมอบขนาดปากลำกล้อง 6 นิ้วจำนวน 7 กระบอก โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทดลองยิงปืนเสือหมอบด้วยพระองค์เองเมื่อปี 2436 ปัจจุบันป้อมพระจุลจอมเกล้าขึ้นตรงกับฐานทัพเรือกรุงเทพ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตปีที่ 114 เวลา 9:25 น.วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตปีที่ 114 วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเมื่อปี 2412 เป็นพระอารามประจำรัชกาลที่ 5 และเป็นพระอารามแรกในรัชสมัย พระราชทานนามว่าวัดราชบพิตรแปลว่าวัดซึ่งพระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการทรงเป็นแม่กองอำนวยการสร้างมีการจัดวางแผนผังอย่างงดงามด้วยสถาปัตยกรรมไทยและมัณฑนศิลป์ตกแต่งภายในด้วยศิลปกรรมตะวันตกประยุกต์ผสมผสานกับไทยภายนอกประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจงด้วยกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์ทั่วเขตพุทธาวาสจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดอาราธนาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เสด็จย้ายมาจำพรรษาพร้อมคณะสงฆ์วัดโสมนัสวิหารจำนวน 20 รูปเป็นพระสงฆ์วัดราชบพิตรชุดแรกทรงสถาปนาพระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องทองคำที่เคยใช้เมื่อทรงพระเยาว์มากะไหล่พระพุทธปฏิมาแล้วถวายนามว่าพระพุทธอังคีรส
หน่วยงานต่างๆนำพวงมาลาไปถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ที่พระบรมราชานุสรณ์พระลานพระราชวังดุสิตมีคณะบุคคลสำคัญทั้งจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรมูลนิธิมหาวิทยาลัยและโรงเรียนต่างๆนำพวงมาลาไปถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 23 ตุลาคม 2567 อาทิคณะองคมนตรีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหน่วยราชการในพระองค์มูลนิธิชัยพัฒนาสมาคมแม่บ้านมหาดไทยโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบสำนักงานอัยการสูงสุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สมาคมศรีคุรุสิงห์สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครกลุ่มเซ็นทรัลมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์กลุ่ม BJC Big C รวมทั้งประชาชนที่นำพวงมาลัยไปถวายราชสักการะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางด้านการปกครองบ้านเมืองและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะการประกาศเลิกทาสที่ทำให้ราษฎรเป็นไทยมาจวบจนปัจจุบัน พระบรมราชานุสรณ์สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยบริษัทซุสเซอร์เฟสฟองเดอร์และเสร็จเมื่อปี 2451 มีขนาดเท่าพระองค์จริงประทับอยู่บนหลังม้าพระที่นั่งหล่อด้วยโลหะทองบรอนซ์เป็นรูปม้ายืนสูง 6 เมตรกว้าง 2.5 เมตรและยาว 5 เมตร
คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์คณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณอาทิสภาชมรมสตรีทำงานเพื่อสังคมแห่งประเทศไทยคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 9 สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์เกษตรกรชาวจังหวัดขอนแก่นและสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์